สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาอัปเดตตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ตัวโปรเจกต์ที่ทำเรื่องของ NFT แล้วก็ตัว Metaverse นะครับที่ราคากำลังพุ่งขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อัปเดตตัว Cardano ด้วยนะตัว ADA นะซึ่งถ้าดูภาพรวมตลาดวันนี้นะก็ Market Cap ก็เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะ Total Market Cap วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2.74 ล้านล้านเหรียญนะครับ 2.77 2.74 trillion นะสำหรับ Market Cap วันนี้นะ ส่วนตัว Bitcoin วันนี้ก็ dominate ตลาดอยู่ประมาณ 40.45% นะครับ ราคา Bitcoin วันนี้ก็ขึ้นมาจากเมื่อวานประมาณเกือบ 4% นะอยู่ที่ประมาณ 58,740 นะครับ หลายๆเอาคอยก็เริ่มจะขึ้นมาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ethereum นะขึ้นมา 4%นะจากเมื่อวานนะ Binance 8.75% นะ Solana ก็ขึ้นมานิดหน่อยนะ แล้วก็ตัว Cardano เองก็ขึ้นมาประมาณเกือบ 4%นะ Polkadot 2.6% นะ ตัว Avalanche เองก็ยังย่อเมื่อวานย่อต่ำลงมานะ แต่ว่าวันนี้ก็กลับขึ้นมาแล้วนะ ส่วนตัว Crypto.com ตัวโคเนี่ยก็มีแรงเทขายมานิดหน่อยนะครับสำหรับตัวโคที่ราคาก็ร้อนแรงมา 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยราคาก็พุ่งขึ้นมาตลอด วันนี้ก็ไม่แปลกนะที่จะมีแรงเทขายบ้างนะก่อนที่จะพุ่งกลับขึ้นไปอีกทีนะ ตัว Luna เองนะ Terra Luna ก็พุ่งกลับขึ้นมาแล้วนะ 4.5% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะ ตัว Decentraland เองก็ย่อต่ำลงมานิดหน่อยนะประมาณ 2% หลังจากที่ 7 วันที่ผ่านมาเนี่ย1อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นก็เพิ่มขึ้นมา 36% เลยทีเดียวนะสำหรับตัว มาน่านะ coin ตัวอื่นๆก็ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ก็กลับมานะ recover กลับมาตัว The Sandbox เองวันนี้ขึ้นมาประมาณ 8% นะ1อาทิตย์ที่ผ่านมาขึ้นมา 74% นะครับ หลายๆตัวก็ วันนี้นะก็พุ่งกลับขึ้นมาแล้วนะครับ ตัว Kadena เอง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ย่อต่ำลงมานะ 7 วันที่ผ่านมา 20 ย่อต่ำลงมา 21% นะก็เป็นธรรมดานะเพราะว่า Kadena เองเนี่ย ในรอบประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นก็พุ่งขึ้นมาตลอดนะเพราะนั้นก็ไม่แปลกที่จะเห็น มีแรงเทขายแบบนี้นะครับ หลายๆตัวก็พุ่งขึ้นมานะ ตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่ มีการ recover กลับมาตัว UFO นะก็เป็นอีกตัวโปรเจกต์ NFT ตัวหนึ่งที่รันบนแพลตฟอร์มของตัว Kadena นะครับ 7 วันที่ผ่านมาขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะประมาณ 121% นะครับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ขึ้นมาประมาณ 6% ตัวนี้ก็เป็นอีก โปรเจกต์หนึ่งที่น่าจับตามองนะสำหรับตัว UFO นะก็เป็นโปรเจกต์ที่ รันบนตัว Kadena นะ Kadena Cardano Blockchain นะ โอเคนั่นก็เป็นภาพรวมตลาดนะสำหรับวันนี้ผมคิดว่าหลายตัวก็ recover กลับขึ้นมาแล้วนะโดยเฉพาะตัว Bitcoin นะ ซึ่งถ้าเราจะดูราคา Bitcoin ตอนนี้ก็อยู่ในจุด ดูเทียบกับ indicator ต่างๆหลายตัวก็อยู่ในจุดที่ อยู่ในจุด bottom แล้วนะผมคิดว่า ก็คงจะไม่นานนะก็คงจะพุ่งกลับขึ้นไปนะอาจจะอาทิตย์หน้านะ แต่วันนี้เองก็กลับขึ้นมาแล้วนะเมื่อวานอยู่ประมาณที่6 6 56,000 57,000นะวันนี้ก็ขึ้นมาที่ประมาณ 58,000นะเกือบ 59,000นะ ซึ่งดูจาก indicator หลายตัวประกอบกันเนี่ยก็ support นะว่า Bitcoin ก็อยู่ในจุด bottom แล้วก็กำลังจะพุ่งกลับขึ้นไปแล้วนะเช่นตัว indicator NVT Signal นะถ้าเราจะดูตอนนี้มันก็อยู่ในจุด bottom ตรงนี้แล้วนะเพราะว่าทุกครั้งที่อยู่ในจุดนี้เนี่ย Bitcoin ก็จะพุ่งกลับขึ้นไปนะ แล้วก็ถ้าเราจะดูตัวเทียบกับ cycle 2 cycle นะปี 2013 2017 แล้วก็ 2021 ปัจจุบันที่นี้เราอยู่ที่จุดนี้นะ ซึ่งอันนี้เป็นกราฟ time frame 2 week นะ2อาทิตย์นะ ก็จะสังเกตเห็นว่า ใน cycle ปี 2017 นั้นเนี่ยแท่งเทียนประมาณแท่งเทียนที่ 5 นะมันก็จะพุ่งกลับขึ้นไปนะแต่ว่าก็จะมีกลุ่มแท่งเทียนที่เกาะกลุ่มกันอยู่ที่ประมาณฟิโบนัชชีที่ 1.618 เนี่ยหรือประมาณ 4 แท่งเทียนนะก็คือแท่งเทียนละ2 week เนี่ยหลังจากนั้นก็พุ่งกลับขึ้นไปนะปี 2013 ก็อยู่ประมาณ 1 2 3 4 นะแท่งเทียนและแท่งเทียนที่5ก็พุ่งกลับขึ้นไป ปัจจุบันนี้ เราก็อยู่ประมาณแท่งเทียนตรงนี้นะแท่งเทียนที่ 4 นะเพราะนั้นถ้า มันเป็นไปตามมัน follow นะตามปี 2013 แล้วก็ 2017 นั้นก็เป็นไปได้ว่าเราอยู่ในจุดที่กำลังจะพุ่งกลับขึ้นไปแล้วนะ แล้วก็ถ้าเราจะดู metric ต่างๆ ประกอบกันด้วยเนี่ย ตัว Bitcoin เองตอนนี้เนี่ย ทาง miner เองเนี่ยก็กำลังเก็บ Bitcoin นะแท่งสีเขียวที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยคือเป็นแท่งที่ miner นั้นขุด Bitcoin ได้ Bitcoin มานะก็โฮไว้นะไม่ได้ขายนะคือแท่งสีเขียวนะเพราะนั้นทุกครั้งที่เราเห็นแท่งสีเขียวตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าราคา Bitcoin ก็พุ่งขึ้นไปนะ แท่งสีเขียวตรงนี้พุ่งขึ้นไปนะ แท่งสีเขียว ตรงนี้ก็พุ่งขึ้นไปนะก็มีแรงเทขายจะเห็นว่ามันจะมีแรงเทขายตอนที่แท่งสีเขียวนั้นกราฟมันดิ่งลงนะแล้วก็เป็นกลายเป็นสีแดงนั่นหมายถึง miner เทขายนะอย่างจุดนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะว่าราคา Bitcoin มันย่อต่ำลงมา ดู indicator ต่างๆนะข้อมูลต่างๆ ข้อมูล on-chain ต่างๆ แล้วก็ indicator ต่างๆ ประกอบกันเนี่ยก็ เห็นได้ว่าราคา Bitcoin นั้นก็ใกล้ที่อยู่ในจุดที่จะพุ่งขึ้นไปแล้วนะตอนนี้ โอเคนั่นก็เป็นตัว Bitcoin ก็อัปเดตตัว WAX นะตัว WAX ก็เป็น อีกบล็อกเชนตัวหนึ่งนะที่ทำเรื่องของ NFT นะครับ NFT ซึ่ง เขาก็มีข่าวนะว่าเขาทำตัว bridge เชื่อมต่อนะระหว่าง ตัว WAX แพลตฟอร์มกับ Binance นะครับซึ่งก็จะทำให้เขาสามารถที่จะส่ง NFT ข้ามกันไปได้นะระหว่าง2 chain นี้นะ ก็เป็น cross blockchain นะระหว่างตัว WAX กับตัว Binance นะไม่ว่าจะเป็น NFT Gaming นะ Asset ต่างๆโทเค็นต่างๆที่ใช้ใน Gaming นั้นเนี่ยก็สามารถส่งเชื่อมต่อกันได้ระหว่างบล็อกเชนของตัว WAX แล้วก็ตัว Binance นะแล้วก็ GameFi GameFi ก็เป็นเกมบวก Finance นะก็คือเป็น Play to Earn นะสามารถเล่นเกมแล้วสร้างรายได้ได้นะในเรื่องของ GameFi นะ นั่นก็เป็นตัว WAX นะปัจจุบัน ตัว WAX ลองดู Market Cap นิดหน่อยนะผมรู้สึกว่ามันย่อต่ำลงมาอยู่นะช่วงนี้แต่ว่า จริงๆถ้าเราดูใน1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ตัว WAX เองเนี่ยก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ1เดือนที่ผ่านมา30วันที่ผ่านมาขึ้นมาประมาณ 155% นะแต่ตอนนี้ก็ย่อ ต่ำลงมาอยู่นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกคือตัว WAX เองถ้าไปดู volume การเทรด NFT เนี่ยก็ มี volume ที่แซงตัว Cardano ขึ้นมาแซงตัว Solana ขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้ Solana รู้สึกเป็นอันดับ2นะตอนนี้ก็เป็น WAX ขึ้นมาเป็นอันดับ2นะเป็นรองแค่ตัว Ethereum นะ นั่นก็เป็นตัว WAX อีกตัวหนึ่งก็ร้อนแรงไม่แพ้กันนะคือตัว Mana นะตัว Decentraland นะก็ มีบริษัทหนึ่งนะที่ชื่อว่า Metaverse Group นะเขา ได้ไปซื้อนะได้ไปซื้อ Virtual Land นะหรือว่าที่ดินที่อยู่ในโลกของ Metaverse เนี่ยที่เป็น Digital World เนี่ยที่เป็นที่ดินที่เป็นรูปแบบดิจิทัลเนี่ย ขนาดประมาณ 116 parcel นะครับหรือ คิดเป็นเทียบกับที่ดินจริงเนี่ยประมาณ 6,090 square foot นะครับ ในราคา 618,000 Mana token นะ ก็คิดเป็นเงินก็ประมาณ 2.5 ล้านเหรียญสหรัฐนะ ก็ได้หลายบริษัทนะก็เริ่มที่จะซีเรียสแล้วก็จริงจังกับการที่จะเข้าไปซื้อ ตัวดิจิทัลที่ดินที่เป็นดิจิทัลนะในโลกของ Metaverse แล้วนะไปสร้าง ธุรกิจต่างๆไปสร้างโฆษณาต่างๆหรือแม้แต่ไปสร้างเกมบนโลกของ Metaverse นะบริษัทต่างๆตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ take serious กับเรื่องนี้นะมีบริษัทต่างๆเข้าไปเป็น partner นะหรือเข้าไปซื้อที่ดินในโลกของ Metaverse เยอะเลยทีเดียวนะ นอกจากตัวMetaverse Group แล้วเนี่ยก็ยังมีบริษัทอย่าง Adidas นะ Adidas เองนะก็ตอนนี้ก็เป็น partner นะกับทาง The Sandbox นะนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ The Sandbox เนี่ยราคาพุ่งขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับก็มีหลายๆบริษัทที่เข้าไปเป็น partner กับทั้ง The Sandbox นะแล้วก็กับทั้งDecentraland นะแล้วก็ตัว Enjin Coin ด้วยนะตัว ANJ นะ ก็หลายๆบริษัทก็ค่อนข้างซีเรียสนะกับเรื่องนี้นะ จริงๆโปรเจกต์ Metaverse ต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น Decentraland นะ The Sandbox Enjin พวกนี้นะจริงๆ เขาโปรเจกต์เขามีมานานแล้วแหละนะแต่ว่ามันมาบูมจริงๆเนี่ยตอนที่ Facebook นะเขาประกาศเปลี่ยนชื่อเป็น Meta นะโดยที่ Meta ทาง Facebook เนี่ยก็จะมีนโยบายที่จะมุ่งเน้นไปเรื่องของการทำในเรื่องของ Metaverse นะนั่นก็เป็นเหตุผลนะก็ทำให้โปรเจกต์ต่างๆที่อยู่ในโลกของ Decentralized เนี่ยในโลกของ Blockchain ที่ทำเรื่องของ Metaverse เนี่ยก็ได้ผลพลอยได้ตรงนี้ด้วยนะนั่นทำให้เราเห็นโปรเจกต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Decentraland The Sandbox Enjin นะ Gala ตัว WAX เองเนี่ย ราคาพุ่งสูงขึ้นอยู่ตอนนี้นะ พูดถึงตัว Metaverse แล้วพูดถึงตัว Cardano นะ ราคาของตัว ADA นะครับ ผมดูใน timing ผมดู indicator นะแล้วก็ดูใน timing ที่เป็น weekly เนี่ย ก็อยู่ในจุดที่เรียกว่า เทียบกับ indicator ตัว oscillator นะก็อยู่ในจุดที่แตะเส้น trend line ที่ต่ำที่สุดตรงนี้แล้วนะดังนั้นถ้ามันเป็นไปตาม อดีตที่ผ่านมานั้นนะก็ เราก็คงอยู่ในจุดที่ใกล้ที่ตัว ADA นั้นจะพุ่งขึ้นไปแล้วนะเห็นว่าถ้าตัว OCS indicator เนี่ยแตะเส้น trend line ที่ต่ำตรงนี้นะราคา ADA เนี่ยก็พุ่งขึ้นไปนะตรงนี้ อยู่ในหรือว่าอยู่ในจุดนี้นะก็คือจุดนี้นะหลังจากนั้นราคา ADA ก็พุ่งกลับขึ้นไปนะปัจจุบันเราแตะที่เส้นนี้นะนั่นหมายถึงเราก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าใกล้นะใกล้ที่มันจะ กลับขึ้นไปแล้วนะแต่ว่าก็คง ไม่ทันทีทันใดนะเพราะว่าเราจะเห็นว่าตรงนี้เองเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่นะก็แตะ กดๆอยู่ช่วงเส้น trend line ต่ำสุดของตัว OSC ตรงนี้อยู่สักพักหนึ่งนะก็อยู่ประมาณ ถ้าลองวัดวันดูเนี่ย อยู่ประมาณ70วันนะคือประมาณแทบจะประมาณ เกือบ2เดือนกว่าเลยทีเดียวนะก่อนที่มันจะพุ่งกลับขึ้นไป ก็ถ้าดู indicator ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในจุด ต่ำสุดแล้วนะอยู่ในจุดต่ำสุดอาจจะย่อต่ำลงมาจากตรงนี้บ้างนะเหมือนช่วงนี้นะตอนปี 2020 นะก็ ช่วงนั้นโควิดมาใหม่ๆคนก็ panic นะก็ไม่ได้ย่อแค่ ADA นะก็ย่อกับทุก coin จริงๆไม่ย่อแค่ในตลาดคริปโตนะตอนนั้นตลาดหุ้น ก็ย่อลงก็ย่อด้วยนะในช่วงเดือนมีนาปีที่แล้วนะช่วงที่เกิดโควิดใหม่ๆแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็พุ่งกลับขึ้นไปเลย โอเคตัวนั่นเป็นตัว indicator ใน time frame weekly นะของตัว ADA นะ แล้วก็ผมเห็น Twitter ของCrypto Venture นะเขาทวิตออกมาเทียบผลตอบแทนให้ดูนะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยว่าเทียบ Cardano กับ Ethereum แล้วก็ Bitcoin เนี่ยผลตอบแทนเป็นไงบ้างนะซึ่งก็เป็น Big 3นะ ในตลาดคริปโตนะทั้ง3 coin เนี่ยนะ Bitcoin ขึ้นมา 94% นะ Ethereum ขึ้นมา 476% นะ Cardano ขึ้นมา 827 27% นะซึ่งก็อันนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่า ยังไง Cardano ก็ผลตอบแทนดีกว่านะทั้งที่ยังไม่ได้มี โปรเจกต์ต่างๆ เข้ามา run นะครับอย่างเป็นทางการโปรเจกต์ต่างๆ ก็กำลัง develop อยู่นะครับ ก็กำลัง ongoing อยู่นะ โปรแกรมเมอร์ของโปรเจกต์ต่างๆ ก็กำลังที่จะ develop ตัวโปรเจกต์ของเขาบนเครือข่ายของ Cardano อยู่ครับตอนนี้ ซึ่งถ้ามีโปรเจกต์มา run จริงๆเนี่ย ก็ยิ่งจะทำให้ตัว ADA นั้นให้ผลตอบแทนได้ดีกว่านี้มากนะ ผมเห็นช่อง Altcoin Daily นะเขาทวิตออกมาก็สร้าง FUD นะบอกว่า eToro delist Cardano นะ ในเรื่องเพราะว่าเรื่องของ กฎระเบียบนะ concern เรื่องของกฎระเบียบนะเขาทวิตออกมาว่า eToro รู้บางสิ่งที่ ADA holder ไม่รู้หรือเปล่า แล้วก็สร้าง FUD ขึ้นมานะ ก็มีคนมาตอบนะว่า แน่นอนว่า eToro เป็น small exchange นะคงจะรู้ดีกว่า Binance Coinbase หรือ Bitstamp นะก็เป็นการประชดประชัน ทาง Altcoin Daily นะว่า Cardano น่าจะรู้ดีกว่านะน่าจะรู้ดีกว่า exchange ใหญ่ๆ อย่าง Bitcoin Coinbase นะครับหรือ Bitstamp นะที่มี volume การเทรดมากกว่า หรืออาจจะรู้ดีกว่า exchange ที่อยู่ที่ เพิ่งถูก list ที่ญี่ปุ่นด้วยนะเพราะฉะนั้น exchange ตัวนั้นก็มีกฎระเบียบที่เคร่งครัดมากกว่าด้วยซ้ำนะก็ยังไม่เป็นไรเลย นี่ก็ Altcoin Daily ก็ทวิตออกมาแล้วก็เป็น มา leverage FUD ให้มันมากขึ้นไปอีกนะ แต่ก็มีคนมาตอบกลับนะก็ ถือว่าตอบกลับได้ดีเลยทีเดียวนะ โอเคสำหรับตัว ADA ที่จะอัปเดตนะก็เห็นทวิตของ COTI นะครับ COTI กับ SundaeSwap เขาก็เป็น partner กันนะซึ่ง COTI เองเนี่ยก็เป็นคนที่ launch ตัว stablecoin ตัว DJED นะครับที่ launch บนตัวเครือข่ายของตัว Cardano นะครับซึ่งเข้าใจว่าก็คงจะใช้ตัว stablecoin นี้เนี่ยใน ecosystem ของ SundaeSwap ด้วยนะ เห็นทวิตเตอร์ของ Coin 98 Analysis นะเขาทวิตอัปเดตนะ ecosystem ของตัว ADA นะ ซึ่งก็ ดูโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยที่เตรียมจะมา run บน Cardano Blockchain ก็เยอะมากขึ้นเลยทีเดียวนะ ถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมานั่นหมายถึง ตอนนี้ก็คงมีโปรเจกต์ต่างๆที่ ongoing อยู่นะครับที่โปรแกรมที่ developer ของเขาเนี่ยกำลังที่จะ สร้างโปรเจกต์เหล่านี้เนี่ยบนเครือข่ายของตัว Cardano อยู่นะครับซึ่งสิ่งที่เราอยากเห็นเลยเนี่ยก็คือเราอยากเห็นตัว DeFi นะครับ เริ่มที่จะเข้ามา run บนตัว ADA นะซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเป็นตัว SundaeSwap นะอย่างที่พูดไปเมื่อวานน่าจะเป็น ไม่ SundaeSwap ก็ Ergo Dex นะหรือว่าอีกตัวหนึ่งคือ OccamFi นะสามตัวนั้นนะที่คิดว่าคงจะ เป็นตัวที่มา run ก่อนนะบนตัว Cardano นะ บนตัว Cardano Blockchain นะ โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิกช่องเป็น supporter ช่องก็สามารถสมัครได้นะผมก็จะมีวิดีโอให้ข้อมูลพิเศษนะ สำหรับคนที่สมัครเป็น supporter ช่องนะ สำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ